เจ้าจะได้มีอากาศดีๆไว้หายใจ อยากมีชีวิตยืนยาวเจ้ามันบัดทูกับเจ้าว่าเนี่ย มันโหดร้ายสำหรับเจ้าอะ
ปราณีอินปัญโยต้องลาออกจากงานคอยปฏิบัติดูแลลูกสาววัย8 ขวบอย่างใกล้ชิด ทั้งเช็ดตัวและป้อนข้าวป้อนยาให้ตรงเวลา ภายในบ้านศพจางอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง หลังพบว่าลูกสาวป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ อันเกิดจากการได้รับมลพิษติดต่อกันเป็นเวลานาน ตั้งแต่แรกเกิดเด็กหญิงวรรณาอินปัญโยมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ และเริ่มเจ็บป่วยจากอาการเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนบ่อยครั้ง ปราณีพาไปพบแพทย์โรงพยาบาลแม่เมาะตรวจร่างกายแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติ กระทั่ง2 เดือนก่อนหน้านี้จึงพาไปตรวจที่โรงพยาบาลลำปางอีกครั้ง แพทย์ลงความเห็นว่าเกิดจากการได้รับมลพิษติดต่อกันเป็นเวลานานๆ
เป็นหายหายค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ
ปวดตลอดปวดเยอะไหม
ค่ะ ปวดเยอะค่ะ
เวลาปวดหัวน้องทำอะไรครับทำยังไง
นอนค่ะ
ปราณีเชื่อมั่นว่าส่วนหนึ่งเกิดจากมลพิษที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะปล่อยออกมา เธอวิงวอนทั้งน้ำตาขอให้โรงไฟฟ้าแม่เมาะหยุดโครงการขยายเฟสเตาเผาผลิตกระแสไฟฟ้าแทนเตาเดิมที่กำลังจะหมดอายุลง
อยากของดลงสร้างโรงไฟฟ้าเจ้า4 ถึง 7น่ะมันลุกขายไปเหียเจ้าเจ้าอยากได้อากาศดีๆเจ้ามันลุกก็ขายไปเลย
ในขณะที่แพทย์โรงพยาบาลลำปางเจ้าของไข้ยืนยันอีกครั้งว่าอาการเจ็บป่วยของเด็กหญิงวรรณภาเกิดจากการสัมผัสกับอากาศที่เป็นมลพิษเป็นเวลานานๆ
กรณีน้องนี่ผมก็ไม่ได้ฟันธง 100% นะฮะ แต่ผมก็บอกว่ามันน่าจะเป็นผลสืบเนื่องจากการสัมผัสที่ไม่สูง แต่ใช้เวลานาน มันจะส่งผลต่อภาวะสุขภาพเขาอะครับ ลักษณะเจ็บป่วยเรื้อรัง สองก็คือตอนที่เขามีอาการเนี่ย มีเด็กหลายคนมีเป็น
ดูเหมือนว่าการพัฒนาประเทศที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าจะสวนทางกับสุขภาพชุมชน แม้ว่าที่ผ่านมาโรงไฟฟ้าแม่เมาะจะพยายามหามาตรการป้องกันทว่าก็ยังพบว่ามีผู้ป่วยที่เกิดจากการได้รับมลพิษที่ปล่อยออกมา อรรถพล ดวงจินดารายงาน